Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะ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  อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักกับคลิปสั้นๆน่ารัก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  กับ ตอนนี้ใครกันนะกำลังคิดถึงเพื่อนของแม่มดอยู่ ใครกันนะกำลังคิดถึงเพื่อนที่น่ารักของแม่มดอยู่ในเวลานี้นะคะ สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของคนที่เขากำลังคิดถึงเพื่อนๆมากๆในเวลานี้แม่มดก็จะทำคลิปใครกันนะคิดถึงเพื่อนๆอยู่แบบนี้ทุกๆวันดีไหม นะคะ เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้ว่าใครกำลังคิดถึงเพื่อนอยู่ในวันนี้ เขาเป็นใคร โอ้ย เขายังหายใจอยู่หรือเปล่าเนี่ยคนคนนี้ เขาเป็นคนที่นิ่งเขาเป็นคนที่เงียบเขาจะเป็นคนท่าลมเขาเป็นคนที่แบบ ได้แต่เพียงภาวนา ภาวนาไปก่อนอยู่กับการภาวนาว่า อยากเจอนะ คิดถึงนะก็คิดถึงไงอยากเจอ แต่เขาก็เลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่สนใจเพื่อน แบบ ประมาณนั้น <laughs> แล้วเขาเป็นคนที่รักอิสระมากมากรักการท่องเที่ยวคนคนนี้นะ ชอบการท่องเที่ยวรักอิสระรักสัตว์รักน้องหมาน้องแมวชอบเที่ยวทะเลชอบเที่ยวภูเขาชอบการถ่ายรูปก็ได้ชอบธรรมชาติมากมาก แล้วเขาน่าจะผ่านเรื่องราวเจ็บปวดเสียใจมาเยอะเหมือนกันนะคะ ในเวลานี้นะเขาอาจจะเจอปัญหาชีวิตแบบ หนักมากๆในเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ ไม่ว่าจะการงานของเขาไม่ว่าจะการเงินของเขาหรือความสัมพันธ์ เขาเจอมาทุกรูปแบบกว่าที่เขาจะมายืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้แต่เขาพูดมองว่า10ดาบมันคือความเจ็บปวดที่กำลังจะสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะ The Fool มันก็ขึ้นมาว่าชีวิตเขากำลังสวยสดงดงามกำลังจะเริ่มต้นใหม่ หรือเขาเป็นคนที่ทำให้เพื่อนเจ็บมากๆค่ะ คนที่เขาคิดถึงเพื่อนอยู่ในเวลานี้คือคนที่เขาทำร้ายคุณ ทำให้คุณเจ็บ แต่ไม่ต้องห่วงเขาก็เจ็บในเวลานี้เช่นเดียวกันเขากำลังได้รับผลของกรรม ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอยู่นะคะเพื่อนๆใบสุดท้าย เขาเป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะเนิ่นนานมากๆเลยเพราะเขาเหมือนมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำอ่ะเขาต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาไม่ได้อยู่กับที่เลยค่ะ อาจจะ ตัดความสัมพันธ์กันมานานเนิ่นนานแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วที่แบบ ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันแล้วเขาก็ ไปทำ แต่งานของเขาไปทำแต่เรื่องส่วนตัวของเขา เลยไม่มีเวลาให้เพื่อนไม่มีเวลาได้สนใจเพื่อนหรือได้พูดคุยกันเพราะ มันเหมือนความสัมพันธ์ดูดิมีแต่ดาบเนาะ ปัญหาและอุปสรรค มีดิ ทั้งความนิ่ง ความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือการหันหลัง หรือการทำร้าย ซึ่งกันและกันเกิดขึ้น คนที่คิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้คือคนที่เคยทำร้ายคุณค่ะทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจ แล้วเขาก็หันหลังออกไปจากชีวิตคุณแล้ว แล้วเขาก็นิ่งเงียบใส่คุณ นั่นเองค่ะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ คนคนนี้กำลังรู้สึกผิด หรือเปล่า คิดถึงเพราะว่ารู้สึกผิดที่ทำร้ายคุณหรือเปล่า และก็คิดถึงที่เขานิ่งเงียบจนทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนา แล้วเขาก็รู้สึกคิดถึงที่อยากจะกลับมา อยากจะวนกลับเข้ามา เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เจอคุณนานแล้ว เขาจำหน้าคุณไม่ได้แล้วตอนนี้ ไม่รู้คุณหน้าตาเป็นยังไงแล้ว เขาคิดถึงคุณค่ะ เพื่อนๆ โอเค ไม่ว่ามาส่งพลังงานความคิดถึง น่าจะเป็นคนธาตุลมอ่ะเพื่อน ดาบเยอะขนาดนี้นะ อ่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อน